เพื่อนกูใช่ไหม โอ้ยเหี้ยกระสุน
Help!
โอ้ย
Help!
โอ้ อะไรวะ
คืออะไร เรา โอ้ยที่เนี้ย ที่เหรอ
Watch out!
มันเต็มที่เลยหาที่หลบไว้ ได้ที่ไปชุบ เขียนซ้ำสี่ตัวเอง
เนี่ยกระโปรงไม่ดิ หน้าบูสีก็มีนะ
ไปเลยไปเลย มาเบอร์สามเข้าได้นะถ้ายิงได้ ยิงกดว่ะ มันยิงไกลกูไปเลยเหรอ
ไอ้นี่สิมาสิใช่ปะ
โอเค
ไอ้นี่เองสิไอ้นี่สิมาไว้ชอบ
อย่าปันชุบมันเต็มเลยนั่นไงบ้านแดงบ้านแดง
มีบ้านไหนก็มี
Enemies ahead!
หน้ามือก็มี
ต้นนนเปล่าวะ โอ้ยมีสโคปว่ะ
ดวง ดวงหัวแน่
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะมา ชื่อกูเป็นใครกูของแท้นะเว้ย เออ มีตัวนึงนะเพื่อนสามพันเนี่ย
มีเน็ตไหมมีเน็ตไหมเบอร์สองขอระเบิดหน่อย ระเบิดนะ
มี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 เอาจัดไป นั่นแหละสองลูกเลยเพื่อนเอาเน้นๆหน่อย ช็อตไปเลย
วิ่งออกเราวิ่งออกแล้ว
แดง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 ตัวหนึ่ง
หน้ามือ
ระวังนะเพื่อนนะบันแดงตัวหนึ่ง
สวยเพื่อนโอ้โห
โอ้ยเจ็บมากนะโดนหัวไป
ข่าวแม่งเลย จากของแท้ไหมมึง ฮะ โอ้ยเชี่ยหมดแล้ว ถึงที่พอดีเลย
กูสั่งเกิดหมดแล้วสิ
มีพี่มาใหม่มาใหม่
ใช่ใช่มีที่หนึ่งตรงไอ้นี่ที่ชุบอะ
Marked a location.
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
แต่ขี้ที่ชุบอยู่นี่กูจะไปชุบมัน
หาเกาะก่อนไหมไม่เกาะ
กลัว ที่กูมีไข่แล้วของแท้อยู่แล้วน้อง อ่าจะลา ต้องหาของ
Marked a location.
อะไรวะคนจะหมดแล้วเหรอเล่นเองเหลือสามตี
ปั่นเนี่ย
มาอย่างเพื่อน
มาเก้าพอ เอารถไปได้ไหม
ของ
ตกรถมา จะเรียนแล้ว
ศพเหรอศพอองลี อยู่ไหน
Marked a location.
เดี๋ยวห้องน้ำเหรอ ห้องหลังก้อนหิน มีระเบิดอยู่แป๊บนึงเอ็กก่อน ใช่ใช่หลังก้อนหินหลังก้อนหิน
Help!
ไม่ ใช่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รอรอนั่นแหละ ภาษามีรถป่ะออกไปเลย
โอ้ตัวเดียว
อย่ายาวตรงนี้
ไปเลย
ไป แต่ของแท้ป่ะเนาะ อะไรเพื่อนปลาปลาไปจุ๊บเพื่อนมึง
Thank you.
เดี๋ยวเตือนแล้ว น็อกอยู่ไหนน็อกบอก เดี๋ยวไปหยิบบ้าง
I'm recalling a teammate.
ไป
Thanks.
โอ้โหเล่นแต่ของพี่ เฮ้ยมีคนมาว่า อ่าเรื่องทีเผลอนะมึงเนี่ย อะไรแหละบ้านมึงเลยอองระวัง อยู่ในห้อง ระวังด้วย อย่าได้งอ
ตัวเยอะเลย
ได้เลย ปลอดภัย
Awesome.
กูกูยังรู้เยอะไม่กินมันตาย
เบอร์นี้ดีต้องเก็บไว้ ปีเก้าศูนย์นี่ เกียนโคตร
Watch out!
หรือเปล่าวะ ไม่มีอะไรเลย ข้าขอเติมยาแป๊บ ไม่มียา
Just like the street lights, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be
เฮ้ยเข้าระเบิดแล้ว
We got this far, don't know how. I see danger in your I'm recalling a teammate.
โอ้ย
We'll burn down the night. Thanks.
ร้อย
Like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up
ได้เลย
tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
เกียนเกียนจัดสวัสดีครับ คนเรา
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop,
มาเลยเคิร์ด
can't turn back now.
ช่วยแล้วไม่รู้
We There's no room for doubt.
เดี๋ยวกูเอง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 กูไหวกูไหวกูไหวเดี๋ยวกูกูโชว์เด็กมันหน่อย
ผมกินโค้กไงพี่
สามแยก ใช่
Marked a location.
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์ เดี๋ยวกูกูโชว์เด็กมันหน่อย ไปช่วยกูด่วนเลย
น็อกน็อก
น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
ขึ้นมาเลยขึ้นมาน็อกเลย
เอาก็พี่บอกไหวอ่ะ
ไหวพ่อมึงกูพูดตอนไหน
Enemies ahead!
โอ้ยเฮียเอ้ย
ช่วยก็ด้วยน็อกหนึ่งแล้ว น็อกสอง ดูสิ ช่วยหน่อยเพื่อน มาทางนี้เพื่อน ตีหมดตีเลย ตีมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่แค่สองตัวเอง อยู่สามแยกกับเพื่อน
Help!
Thank you เพื่อนสาว
Thank you.
หมดแล้วแค่นี้
We're the best.
เจอของแท้
We are number one.
ต้องโชว์หน่อย
จงหมอบกราบลงไปซะ คำนับแด่ข้า